มันงงนะ
อย่าก้มมากเลย
อะไรคะ
ทำไมต้องก้มมาผมนี้
คืออยากรู้ว่าเอ๊ะตกลงตัวไหนธรรมชาติตัวไหนที่ได้รับการศัลยกรรมแล้ว
นี่ดูตัวนี้ก็ได้ ผมดูแล้วนะผมดูแล้วผมว่าตัวนู้นน่าจะธรรมชาติ
เนี่ยเหรอ
อ๋อ
จะรู้ได้ไงธรรมชาติ
ก็ดูเหมือนกันเลยอ่ะ
ก็นั่นน่ะดิ
เฮ้ย
แล้วจะรู้ได้ไงอ่ะฮะ
โทษ ถ้าจะคุยไปคุยที่บ้านไปเสียเวลา
เอานี่ขอเชิญมานั่ง
มาเน่เอานางเหรอทำไมล่ะ
เดี๋ยวจะบอกให้เพราะว่าเรามีผู้รู้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการทำศัลยกรรมปลามาบอกเลยนะฮะถ้าพี่ตุ๊กนะฮะคุณหนุ่ม
ครับผม
ฮะ
อยากรู้งั้นขอเชิญเลยดีกว่านะครับ
เอาเลย
เชิญ
ขอ
ฮะ
แล้วค่ะ
เชิญคุณวิรัตมานะดำรงธรรมนะครับคุณแนนผู้ทำศัลยกรรมปลาอโรวาน่าครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับ
สวัสดีครับ
สัวัสดีครับ
บนะฮะ
เชิญครับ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 
เอามานั่ง
เดี๋ยวอธิบายกันก่อนคือการทำวันนี้คือเป็นการแก้ไขข้อบกพร่องของอโรวาน่าถูกต้อง
เสื้อพี่อ่ะ
ถูกต้องครับ
ไหม เช่นครีบหักไอ้นู่นหลุดไอ้นั่นหลุดอย่างนี้ป่ะ
ใช่ครับ ก็คือจะมี 2 อย่างครับ คือเป็นการแก้ไขข้อบกพร่อง
ฮะ
ค่ะ
กับเป็นการรักษา
รักษาคือยังไงคะ
อ๋อ
ตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าปลาเหงือกมีปัญหาปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดเราปล่อยไว้
ก็หาหมอฟันสิฮะ
ไอ้บ้าคนละเหงือก
เหงือกปลา
อ๋อ
ใช่ครับคนละเหงือกคนละเหงือก
รามานาถเหงือกบวม
เออ
ก็คือสมมุติว่าพอเวลาเหงือกเราปล่อย
เรารักษา
ฮะ
ทิ้งไว้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะค่อยๆพับแล้วค่อยๆเสียรูป
ครับ เออ โอ้
คราวนี้ปุ๊บมันก็จะติดเชื้อและมีโอกาสที่จะตายได้
ออก
ตู้ที่วันนี้เอามาโชว์อยากจะทราบว่าตัวไหนที่ทำตัวไหนที่ยังไม่ได้ทำศัลยกรรมบ้างไปโชว์หน่อยได้ไหมฮะนะฮะ
โอเค ได้ครับได้ครับ
เชิญเลยนะครับ เราเชิญปลากระทุงเหวมาด้วยได้ไหมฮะ
กระทุงไม่กระทุงเหวไม่อยากว่ายกระทุงเหวเหนื่อย
อันไหนฮะ
ตัวนี้เป็นปลาที่สมบูรณ์ครับ
ตัวนี้คือปลาที่สมบูรณ์
สมบูรณ์คือหมายถึงว่า เขาไม่เคยได้รับการทำศัลยกรรมใดๆทั้งสิ้น
อ้าวแล้วตัวนี้ล่ะฮะ
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วต้องอธิบายที่มาที่ไปก่อนครับว่าเป็นปลาที่สั่งเข้ามาจากฟาร์มโดยตรง นะครับแต่ว่าตอนที่ส่งเข้ามาปุ๊บเนี่ยปรากฏว่า เป็นข้อผิดพลาดของทางฟาร์มแล้วกัน
ครับ
นะครับเพราะส่งมาแล้วปลามันเสียหาย
ฮะ
เสียหายตรงไหนบ้างเสียหายตรงใบหางครับ
ตรงไหนบ้างตรงไหนบ้าง ฮะ
ก็คือ 30% คราวนี้เนี่ยคือพอมาถึงปุ๊บผมก็เลยต้องทำศัลยกรรมก่อนวางยาสลบและตัดแต่งไอ้ส่วนที่เป็น 30% นั้นผมต้องตัดทิ้ง
อ่าฮะ
นะครับเพื่อให้ขึ้นใหม่ตัวนี้ถ้าไม่ทำนี่เท่าไหร่ตอนที่มาสั่งมา 120,000 บาทครับ
120,000 บาท
แต่พอเอามาแล้วเสียหายมันขายไม่ได้ครับ
ทีนี้ไม่สมบูรณ์จะขายได้เท่าไหร่อะถ้าเราไม่ทำอะไรเลย
ก็เหมือนเพชรบินครับขายไปเลยครึ่งหนึ่ง
ราคา
120,000 หรือ 60,000 ถูกต้อง
60,000
ฮะ
ครับ
โอ้
60,000
ถ้าไม่ทำเหลือ 60,000
เหรอ
ใช่ครับ
แล้วเนี่ยทำแล้วได้เท่าไหร่เนี่ย
ก็ตอนนี้คืออีกนิดเดียวครับก็จะได้ 120,000 เท่าเดิมนะเพราะว่าผมซ่อมมาเกือบ 100% แล้ว
ซ่อมโอ้โหใช้คำว่า
อ๋อ
โอ้เดี๋ยวโทษนี่ปลาหรือรถยนต์
ซ่อมชอบจริงๆเลย
ปลา
จะกระปะผูเลยนะ
อันนี้ทำทั้งหมด3ทีแล้วด้วย
ครั้งที่ 3คิดว่าน่าจะเป็น final แล้วครับสุดท้าย
เอาทีนี้ไอ้การทำศัลยกรรมราคามันไม่ยิ่งตกเหรอฮะ
ไม่ครับเพราะว่าเจตนาคือเราก็ซ่อมแซมเพื่อให้สภาพเหมือนก่อนเหมือนเกินเหมือนก่อนเกิดความเสียหาย
คือหมายความว่าถ้าทำครีบไงคุณหนุ่มครีบเขาสามารถงอกเงยขึ้นมาได้
คือมันไม่ได้เป็นของเทียมที่เกิดขึ้นมาเป็นของจริงถูกต้องไหม
ตัดแต่ง เขาไม่ได้ไปต่อครีบ
เหมือนก่อนเกิดที่จะเสียหาย
ถูกต้องครับ
และเนี่ยน้อง
ด้านหน้าหน่อย
ข้างหน้านี่คืออะไรน้องพวกเนี้ย
ด้านหน้านี่
เป็นน้องอะไร
พี่ตุ๊กขอโทษนะครับ ตัวนี้เนี่ย คือเกิดความเสียหายจากการเลี้ยงรวมกัน
ครับ
นะครับก็ปรากฏว่าโดนกัดโดนซ้ำโดนซ้อนโดนจนเหมือนโดนต่อยซ้ำจนซ้อนแล้วก็ติดเชื้อ
อ๋อโ
นะครับ
โอ้ไปติดเชื้อ
ถ
แล้วก็บิด
ด้วยเหรอ
โดนกินกัดกินโดนน้ำโดนแทะโดนอะไรไปกัดกินไปเรื่อยๆแล้วก็
อะไรนี่ป่วยเป็นไรน้องคนนี้
ตัวนี้ไม่ได้ป่วยครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไปกระโดด
ไม่สวยงาม
ไปกระโดดแล้วครีบบนเนี่ยมันหัก
อ๋อกระโดดเอง
ใช่ครับคือปลามังกรเป็น
คือจะพูดตรงๆว่าเขาแจ๋นน่ะเขากระโดดเขาเอง
ปลาที่เป็นปลาที่กระโดดเป็นนิสัยอยู่แล้วงั้นนิยมนะครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเริ่มดีกว่าฮะ
เริ่ม
เอา
เริ่ม
วิธีการซะหน่อยเรา
มา
ได้เลยครับ
อุปกรณ์
อยากเห็น
เดี๋ยวดูอุปกรณ์อะ
มีอะไรบ้างฮะอุปกรณ์
อุปกรณ์ก็จะมีนี่ครับยาสลบ
มาดู
พี่ออกทางนี้ครับมาทางนี้มาทางนี้ฮะมาทางนี้
มา
ยาสลบนะครับ
เชิญนะเชิญ
นี่ยาสลบแล้วครับคนสลบไหมอันนี้
ใช้กับคนไม่ได้ครับ
น่าสนใจเชียว
คือมาให้ดมอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับเราต้องผสมน้ำ
แล้วให้คนกินอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ใช้คนไม่ได้ครับผมเคยลอง
ใช้กับปลา
ใช้ไม่ได้
อันนี้ก็สนใจจะไปมอมเด็กจริงๆ
จะเอาให้ได้ บอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่านี่ไม่ใช่การทารุณสัตว์นะมันเป็นการตัดแต่งช่วยเขานะครับ
ช่วยเขา
ใช่ครับ
แล้วก็
แล้ว
แล้วก็
รักษาเขารักษาด้วย
ก็ต้องศึกษามาโดยตรงด้วยนะฮะ
อันนี้เป็นกระป๋องอุปกรณ์นะครับ
ครับ
เป็นกล่องใส่
มีอะไร
มี
อุปกรณ์ก็จะมี
บ้าง
อะไรบ้างครับ
กรรไกร นะครับ
นี่แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ
โชว์หน่อย
ใช่ครับ
เอียงหน่อยเอียงหน่อย
อันนี้ก็น้องยาสลบสิเหมือนกันอ่ะนี่อะไรนะ
ใช่ครับ
นี่นะครับ
อันนี้คือด่างทับทิมกรณีที่สมมุติว่าผมเห็นแล้วว่าเฮ้ย อันนี้มันติดเชื้อหนักเราจะบอมตู้เอาปลาออกแล้วบอมตู้ใหม่
บอมตู้แปล
คือฆ่าเชื้อทั้งหมด
เอา
ว่าฆ่า
เลย ฆ่า
คือฆ่า
เชื้อ
เชื้อทั้งหมดเริ่มต้นใหม่ครับ
เชื้อ เอ้ยแล้วที่ตะไบเล็บนี่มันเหมือนเครื่องมือทำเล็บจริงๆไว้ตะไบอะไรตะไบครีบเหรอ
แก้ผสมยาสลบ กรณีเวลาอย่างตัวนี้เนี่ยฮะจำเป็นต้องใช้เพราะว่าเขามีเนื้องอก
กระดูกก็โผล่เนื้องอก
แล้วเนื้อมันสานกันไม่สวยงามเพราะฉะนั้นพอเวลาผมตัดเสร็จปุ๊บต้องเกลี่ยให้มันเรียบร้อย
อ๋อ
โอ
ครับผ้ม
ก็เหมือนตะไบเล็บ
เอาไว้ตัดแต่ง
เห็นเขาบอกว่าเขาใช้ไอ้อะไรนะก้านพลูลงไปคนๆแล้วให้ปลามันหลับกันใช่ไหม
ทำได้ครับแต่การพูเนี่ยมันจะไม่เหมือนยาสลบการพูมันจะเป็นยาที่
ครับ
การพลูการพลู
ยาชา
การพูมันจะเหมือนเป็นยาชาเพราะฉะนั้นผม
อ๋อ
คือถ้าเพื่อการเคลื่อนย้ายการพูใช้ดีมากครับแต่ถ้าเกิดเพื่อการวางยาสลบเนี่ยผมใช้แล้ว
อ๋อ
ต้องใช้ยาสลบ
ไม่ได้
อันนี้เขาใช้กับสัตว์อะไรบ้างพี่ถาม
ใช้ได้กับปลาอย่างเดียวครับ
อ๋ออย่างเดียวโดย
ใช่
ลุยเลยมะลุยเลยมะ
เฉพาะ
เอา
มา
ลองทำมะ
อยากเห็นอยากเห็น อยากเห็น
น้องจะเอาอะไรก่อนบอกพี่จะได้ช่วยหยิบ
โอเค
ต้องเอาไอ้นี่ไปก่อนไหมอุปกรณ์ไปวางบนโต๊ะไหม
ฝาออกก่อนครับ
ฟ้า
ฝาออกฝั่งเดียวครับ
สงสารเขาจะตายไหมเนี่ย
ไม่หรอกไม่ตายเขาทำเป็นอาชีพ
นั่นไก่นั่นไก่
ยางไม่ใช่ไก่ กี่หยดฮะกี่หยด
1 โดสครับ70 หยด
1 70 หยด
ฮะ
อย่าเพิ่งชวนเขาคุยให้เขานับก่อน
โอ้โห ต้องนับเลยเหรอ
อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมอย่าไปทำเองไม่ได้นะฮะต้องเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญไม่งั้นปลาคุณอาจจะตายได้
ต้องผู้เชี่ยวชาญใช่ ทำมากี่ปีแล้วคุณแนน
10 กว่าปีครับ
เขามือโปรแล้ว10 กว่าปี
อ่ะพี่ลองชิมดูก่อนซิมันได้ยัง
ไม่ต้องกิน
เอาไปต้องกินหรือเปล่า
จริงๆแล้วที่ผมคนยาสลบเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดยาสลบโดนตัวปลาโดยตรงจะเป็นแผลด่าง
อ้าว
อ้าวราคาตกอีก
เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราต้อง
ให้เจอจางหน่อย
แล้วโดนมือเราเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรครับ
ทำ
ก็มีกลิ่นเหม็นเท่านั้นเอง
เมืองไทยเนี่ยอย่างคุณแนนมีกี่คนเนี่ยที่ทำเนี้ยตกแต่ง
ผมว่าประมาณไม่น่าจะเกิน10 คนนะครับ
เหรอ
ที่ทำเป็นอาชีพนะฮะไม่น่าเกิน 10
แล้วต่างประเทศ <laughs> เดี๋ยวไปกินแมลงเหรอไอ้นี่เ
ยัง
จะมาสลบเหรอ
กินออกมา
ซ
แล้ว
โดนยาสลบ
จะหลับ
ขั้นตอนการทำเนี่ย
หนีไหม
จะมี4ขั้นตอนนะครับ1คือการจับต้อนก่อน
ครับ
จับต้อนนี่ยากใช่ไหม
ยากครับ
ก็เขาชอบโดดใช่ไหม
ก็คือเสียหายได้ทุกขั้นตอนครับ
โอ
อ๋อต้องระวังผิวหนงผิวหนังครีบเคริบ
้ แทนที่จะทำนิดเดียวเนาะเดี๋ยวกลายเป็นหนัก
แต่ว่าผมจับเป็นอาชีพเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจับบ่อย
เขาจะรู้เลยเขาจะรู้เลยว่าตรงไหน
คุณแนนโทษนะครับอย่างเงี้ยยังไม่ได้ทำเนี่ยตอนนี้สักกี่บาทเนี่ยมูลค่าตัวเขาอะ
ตัวนี้จริงๆแล้วก่อนหน้าที่จะทำในมูลค่าก็ประมาณ 35,000 ตอนนี้ก็เหลือประมาณครึ่งหนึ่งครับ 17,000 17,000
17,000แล้วเดี๋ยวทำเสร็จมันจะไปอยู่ที่ราคาสักเท่าไหร่
ต้องขอดูว่าเวลาขึ้นออกมาแล้วเหมือน
3,000
เราจะทำทำไมวะ
เดิมหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าเหมือนเดิมเลย 100% ก็ 35,000 แต่ถ้าเกิดไม่เหมือนเดิมก็อาจจะดีขึ้นกว่าเดิมหน่อยเป็นประมาณสัก 20,000 25,000 อะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่เดี๋ยวก่อน
เคยทำได้แย่กว่าเดิมไหมฮะทำได้แย่กว่าเดิมมีไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีครับไม่มี
มีแต่ตายเดี๋ยวพี่ถามหน่อยมีเคยทำแล้วพลาดไหม
เคยครับ
ตาย
ทำทั้งหมดมากี่ตัวโดยประมาณ10 กว่าปีเนี่ย
กี่ตัวจำไม่ได้จำ
ประมาณหลักร้อยหลักพัน
ไม่แน่ใจครับ หลักร้อยแต่ว่าประมาณ1,000
อ่า
กว่าเคส
อืม
ก็ได้มาสัก700-800 ตัวครับ
700-800 แล้วมีตายเท่าไหร่
ตายไป 300 เงี้ยเหรอ
มีตาย9 ตัวครับ
โอ้น้อยมาก
อ๋อที่ตายเพราะอะไรฮะ
ที่ตายเพราะว่าทำเสร็จทุกอย่างแล้วไม่ฟื้น คืออาจจะเป็นเพราะแพ้ยาสลบอะไรเงี้ย
อ๋อยาก็
โอ
ครับ
ไม่ก็เหมือนค้นไงคนเนี่ยเวลา
อาจจะใส่ยาสลบ
เขาใส่แล้วนะ
ยาสลบ
แล้วนะครับ
ไม่แต่อันนี้คือยาสลบนี่นานไหมฮะคือเขาจะหลับนานไหม
ประมาณ5 นาทีหลับครับ 3-5 นาทีครับ
อย่างนี้ในช่วงเวลา 3-5 นาทีเราจะพยายามกวนคุณให้มากที่สุดเลยนะครับเอาน้อยที่สุด
น้อยที่สุด
นี่เริ่มหลับยังฮะ
คือยังครับความอดทนของปลาแต่ละตัวเนี่ยไม่เท่ากันเหมือนสมมุติว่า พี่ก๊อฟพี่หนุ่ม นะครับพี่ตุ๊กพี่ไก่ไปยืนอยู่กลางถนน
ใช่ เออ
แล้วก็สูดควันมันอาจจะไม่ได้สลบพร้อมกัน
เออถูก
คือพี่อ่อนแอพี่ไปก่อนพี่แข็งแรงพี่ก็ช้าหน่อยอัน
ใช่
อ๋อพี่เป็นอสรพิษพี่อยู่ได้
นี้ก็เหมือนกัน <laughs>
ไม่มีอะไรทำลายพี่ตุ๊ก
อุ้ย
อุ้ย
ได้นอกจาก
อุ้ยอุ้ย
แล้วอย่างนี้ไม่
น้ำมัน
ทำไมอ่ะ
เวียนหัวเหรอเขย่าอย่างเงี้ย
นิดหน่อยครับคือทำให้ยาสลบออกฤทธิ์เร็วขึ้น
ขอย้ำอีกครั้งนะครับนี่ไม่ใช่การทารุณสัตว์นะฮะนี่เป็นการช่วยเหลือเขานะครับตกแต่ง
นี่เขาจะหลับแล้วนะเนี่ย
คือใช่เริ่มแล้ว
ใช่เอแล้วเนาะ
เริ่มมึนแล้วเริ่มมึนแล้ว
เฮ้ยเขาหงายแล้วพี่
ชาวต่างประเทศ
ฮะแปลว่า
คุณแนนเขาคุณแนน
ที่เว็บไซต์เมืองนอกครับ
เขาต้องให้สลบไง
เขาพลิกเขา
ศึก
พีคแล้วใช่ไหมครับ
หมุนเฮ้ยคุณแนน
ต้อง
เนี่ย
ครับผม
ให้สลบไง
มันสลบนะฮะ
เขาดิ้นว่ะพี่
ไม่ต้อง
คุณแนนทางรายการเราบอกแล้วใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นทางเราไม่รับผิดชอบร่วมนะครับ
ใช่ครับ
คุณแนนครับใช้เวลาประมาณกี่นาทีในการทำ
ประมาณ5 นาทีครับ
5 นาทีนะฮะแนะนำเขาหน่อยว่าคือมันคงไม่ได้ควรมาทำทุกตัวหรอก
ใช่ฮะ
ใครที่มันควรจะมาทำ
ก็คือกรณีที่
เจอกันที่มิ